Dauh oc, mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo daaih zoux saav nyanc loh. น้ำตกหมูจ้า วันนี้เราจะทำน้ำตกหมูนะ ใส่พริกนะคะ พริกที่ตำลงไป ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว และอันนี้นะ นี่ต้นหอมผักชี แล้วก็หอมแดง แล้วก็จะมีพริกหั่นนะคะ ใส่ลงไป คราวนี้ก็มะนาว ใส่มะนาวนะ
พอก่อน
พอ งั้นมาคนนะคะ อันนี้เราใช้เนื้อหมูที่เราย่างสุกแล้วนะคะ แล้วก็กับกระเพาะหมูนะ เราใส่กระเพาะหมูลงไปด้วย
พริกป่น ข้าวคั่ว
Naaiv mbuo zoux saav, zoux saav ni longc orv-ziqv aengx caux dungz mbuoqc. Hietv jienv dungz ziqv, hietv jienv wuov dungz mbuoqc kuv haic oc, ndaang ga'sie. ใส่พริกลาบไหม เอาพริกลาบไหม หรือว่าไม่เอา
แต่จะใส่ก็ได้
น้ำปลาหน่อยมา mbuo hietv jienv น้ำปลา ผงนัวเนาะ ใส่ผงนัว คนให้เข้ากันนะคะ น้ำตกหมู เดี๋ยวชิมสิ อร่อยแล้ว แซ่บมาก เสร็จแล้วนะคะ น้ำตกหมู ฝีมือเราเอง